ยูทูบเบอร์สาวบีเบล ไอยา เจ้าของช่องบูเบลที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน ออกมาประกาศผ่านคลิปว่าเธอกำลังตั้งครรภ์และจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอเผยว่าฝ่ายชายเปลี่ยนไปหลังรู้ว่าท้อง ครอบครัวฝั่งชายไม่ได้แสดงความรับผิดชอบชัดเจน เธอจึงตัดสินใจเดินออกมา พร้อมโฟกัสที่ลูกและคนรอบข้างที่ให้กำลังใจ หลังคลิปถูกเผยแพร่ ก็เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ จนล่าสุด ทางค่ายที่ ที เค สังกัดอยู่ออกประกาศยุติบทบาท ที เค ในฐานะศิลปินฝึกหัดของค่าย เพื่อไปเคลียร์เรื่องส่วนตัว ต่อมา ที เค ออกแถลงชี้แจง เจ็ด ข้อ ยืนยันว่าเขารับรู้เรื่องการตั้งครรภ์มาตั้งแต่ต้น พาไปฝากครรภ์ ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด และยืนยันว่าพร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูตามความสามารถ เขาระบุว่าที่ครอบครัวเงียบ เพราะข้อเสนอจากฝั่งหญิงส่งมาเพียงสองวันก่อนหมดเส้นตาย และตัวเขาไม่มีโอกาสร่วมตัดสินใจเรื่องเลี้ยงดูลูกเลย จึงไม่สามารถตอบรับข้อเสนอได้ทันที ที เค ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคน และทั้งคู่บรรลุนิติภาวะแล้ว ตนยังพร้อมร่วมเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้